เพื่อนๆ คะวันนี้ caggioni จะมาสาธิตการตั้งรหัสกระเป๋าเดินทางระบบ TSA แบบคลิปล็อคค่ะ โดยวิธีการง่ายๆนะคะ สามารถรับชมและทำตามขั้นตอนในคลิปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ โดยส่วนมากนะคะ รหัสล็อกกระเป๋าเดินทางค่ะ เริ่มแรกจะเป็นที่ 000 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้กดตัวล็อกด้านข้างแบบนี้ค่ะ ดึงฝาตัวล็อกขึ้นมานะคะ จะเห็นว่ามีสวิตช์สีแดงนะคะ ให้ดันลงค่ะ จากนั้นตั้งรหัสใหม่ โดยหมุนไปที่ตัวเลขตามที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น 111 ค่ะ เมื่อได้รหัสที่ต้องการแล้วนะคะ ให้ดึงฝาตัวล็อกขึ้นมาค่ะ แล้วดันขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถล็อกกระเป๋าเดินทางได้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถทดสอบรหัสที่ตั้งไว้นะคะ ว่าใช้งานได้จริงหรือไม่ค่ะ โดยการเลื่อนไปที่เลขอื่นค่ะ แล้วกดตัวล็อกนะคะ จะเห็นว่าไม่สามารถเปิดกระเป๋าได้ค่ะ ซึ่งระบบได้ทำงานเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครนะคะที่ยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือจะคอมเมนต์มาสอบถามสามารถพิมพ์มาได้เลยค่ะ ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ